ใกล้จะหมดอายุความเข้ามาทุกขณะค่ะหลายพื้นที่เวลานี้จัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ขึ้นอย่างที่จังหวัดปัตตานีค่ะกลุ่มเยาวชนปั่นจักรยานไปในเส้นทางที่มีการขนย้ายผู้ชุมนุมจากอำเภอตากใบมายังค่ายอิงคยุทธบริหารนะคะพร้อมกับสวดดูอาหน้าหลุมฝังศพไร้ญาติจากเหตุการณ์ ยี่สิบสอง ศพติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรจากสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสสู่ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเป็นเส้นทางเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่ใช้ขนย้ายหลังการสลายการชุมนุม ระหว่างทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกทับซ้อนกันบนรถบรรทุกเสียชีวิตซึ่งผลการไต่สวนการตาย เจ็ดสิบแปด คนระบุว่าขาดอากาศหายใจ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เยาวชนและนักกิจกรรมร่วมจากกิจกรรม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรจากตากใบสู่หนองจิกปั่นหาออกซิเจนเพื่อสะท้อนเชิงสัญลักษณ์ในการต่อลมหายใจช่วงสองวันสุดท้ายก่อนคดีตากใบจะหมดอายุความ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ได้แวะพักรับประทานอาหารดื่มแค่น้ำเพื่อให้ได้รับรู้ถึงความยากลำบากและความเหน็ดเหนื่อยที่หายใจแทบไม่ออกเช่นเดียวกับผู้ที่ถูกขนย้ายบนรถบรรทุกที่ลำบากมากกว่า พร้อมๆกับความหวังสุดท้ายว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีทั้งหมด สิบสี่ คนจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
สิ่งที่มันเป็นปัญหามาตลอดในพื้นที่ก็คือ ความบาดหมางในหัวใจไม่ได้ถูกคลี่คลายไม่ว่าจะเป็น ในอดีตหรือว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ตลอดมันเป็นแบบนี้ตลอดมันมันมันจะ ไม่มีความคือความความอัดอั้นตันใจหรือความขับข้องใจเนี่ยมันไม่ได้ถูกคลี่คลายซึ่งเราคิดว่ามันจะเป็น มันไม่เป็นผลดีต่ออนาคต ถ้าหากว่ามันมัน มันไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้นะไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้
การร่วมสวดดูอาหน้าหลุมฝังศพไร้ญาติที่ไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้ ยี่สิบสอง ศพที่มัสยิด สามร้อย ปีอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมระหว่างทางของการปั่นในครั้งนี้
คือทันทีที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ยี่สิบห้าปีสี่เจ็ดยี่สิบ
โดยอดีตกรรมาธิการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วุฒิสภาที่ได้ลงพื้นที่พูดคุยกับทุกฝ่ายเพื่อนำเสนอต่อรัฐบาลสมัยนั้น
หนังสือปกเหลืองผมเนี่ย แต่ว่าถ้าคุณคุณเข้าใจที่จะคิดว่าผมควรจะพูดนั้นอย่างที่ผม
ตั้งข้อสังเกตว่าการหลบหนีของผู้ต้องหาพร้อมๆกันทั้งก่อนออกหมายจับและหลังออกหมายจับไปแล้ว
พูดในสภา มันจึงเป็นเหตุการณ์ที่วันที่คุณประทินก็เก็บใส่
เป็นการสมคบคิดของภาคการเมืองและเจ้าหน้าที่
เสื้อ ใส่เก็บไปด้วย
ซึ่งหากเหตุการณ์นี้จบลงโดยไม่สามารถนำตัวคนผิดมาลงโทษจะส่งผลเสียอย่างร้ายแรงต่อสถานการณ์ในพื้นที่
บางคนก็วิเคราะห์ว่าอาจจะทำเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์แห่งความไม่พอใจ ถ้าได้ขนาดนั้นมันก็โอเคถ้าเป็นสัญลักษณ์แต่ผมกลัวเรื่องความขัดแย้งมันจะมากกว่านี้หรือเปล่า อันนั้นอันนั้นอันนั้นผมผมคิดว่ามันมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีเลย แล้วนายกรัฐมนตรีก็ดูจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องพวกนี้
<laughs> นับถอยหลังอีกสองวันคดีตากใบจะหมดอายุความไม่เพียงแค่การจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเท่านั้นแต่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานียังมีการรวมตัวของกลุ่มนักศึกษาด้านหน้ามัสยิดกลางปัตตานีซึ่งได้เขียนกระดาษบอกเล่าความรู้สึกและได้ออกแถลงการเพื่อแสดงจุดยืนขณะที่การเฝ้าระวังของหน่วยงานด้านความมั่นคงก็เข้มข้นขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาได้เกิดเหตุลอบวางระเบิดที่ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน